สองพวงนี่ก็จำนวนพวงละ15ตัวครับพี่น้องเป็นทั้งหมด30ตัวนะครับเนาะ ชุดนี้ส่งจีนครับพี่น้องออกจีนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะ ที่พาพี่พาน้องมาชม งัวขุนนะครับเนาะ งัวขุน พร้อมจับครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ข่าวว่าเพิ่นที่จับ ส่งจีนนะครับเนาะ พิกัดก็ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดของทุ่งนาทองนะครับเนาะ ทุ่งนาทอง เป็นร้านอาหารอยู่ข้างหน้านะครับเนาะเข้ามาข้างในมันจะมีของงัวของเพิ่นครับ นี่เป็นงัวขุนทรงจีนครับพี่น้อง พิกัดก็คือเส้นร้อยเอ็ดสารคามนะครับเนาะคันเฮามาจากสารคามก็อยู่ซ้ายมือ คันเฮามาจากร้อยเอ็ดก็อยู่ขวามือนะครับพี่น้องเนาะ เอาของเสียข้างนะครับเนาะเอาเนี่ยเดี๋ยวเฮาพาไปชมกับบรรยากาศครับพี่น้อง งัวแต่ละตัวนะครับพี่น้องเนาะเกือบตันเลยครับ ตัวนี้น่าจะได้ตันนะครับเนาะตัวนี้ชุดมันนี้พร้อมจับครับพี่น้อง ตัวนี้อาจจะได้ตันครับพี่น้อง เบิ่งแต่ละตัวพี่น้อง เบิ่งตัวนี้พี่น้อง อ๋อ เอาพี่น้องเบิ่งครับ เอาพี่น้อง วันนี้เพิ่นที่จับส่งจีนนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องแต่ละตัวครับ นี่ข้อหนึ่งครับพี่น้อง อ๋อตัวนี้ไหมพี่น้อง เบิ่งชุดนี้พี่น้อง ชุดนี้เตรียมครับ ชุดนี้เตรียมออก อ๋อตัวนี้คือไงอย่างเนี้ย ถึงตันไหมครับเนี่ย เอาพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวนี้ครับพี่น้อง เอาไปเบิ้งตอนขึ้นตาทางนะครับเนาะ สร้างน้อยไหมครับเนี่ย ป๊อดเอาพี่น้องติดตามตัวนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าจะได้ตันบ่ตันเนาะ ไอ้จะว่าได้ตันบ่เนี่ยเอา ได้ตันบ่เนี่ย
ใหญ่อยู่ว่าเกือบถึงอยู่ ก็บอกกันพวกคู่ตัวนี้ตัวนี้กันวะ
เอาพี่น้องครับเบิ้งตั้งหน่อยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องไปเบิ้งคือตาสั่งนะครับเนาะ เอาพี่น้องเบิ้งกันเต็มครับพี่น้อง ก่อนขึ้นตาสั่งครับพี่น้องเอา เอามาเบิ้งครับพี่น้อง
เขาไปน้ำงัว ไม่ต้องไปหัวมันเขาทางนั้นเข้าไงอย่างให้นี่มันถึงยางมันน้ำเฮา
เอาพี่น้อง เอามาลุ้นกันพี่น้อง
อีหลีตุ่มมันเป็น
ครับผม มาลุ้นกันว่าจะได้ตันไหมครับเอา
เออตุ่มมันอยู่ไปในของงัวมันจะไปสวนทางนั้น
มันจะออกมาเลย
เอาก็เปิดไงมันเปิดได้
เปิดได้อยู่ คนเลยบ่เห็นจังซั่น
ก่อนขึ้นรถก็ต้องสั่งทุกตัวนะครับเนาะ เพื่อความชัวร์ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับพี่น้องตันบ่ตัน
มูปากมัน
800 กว่า
ป้า
ถึงตันไหมถึงตัน
อุ้ย กินมาเถอะ ไปหมดไป
เอาดูพี่น้อง
เดี๋ยว
ให้มันนิ่งกัน
8 7
874
ตัวเลย874
โอ้พอถึงตันได้นะ
ตัวนั้นตัวนั้น
ต้นนี่แหละไป
คนละข้อพี่ คนละของบ่
นะ
บักเท่านะบักเท่าใหญ่นะ
เมื่อเนี่ยเขาจะเอาเลยบอกให้ฉันเอาคน ถามเขาเอาที่นี่
พี่น้อง ตัวนี้874 กิโลกรัมครับ
มันไม่ตาย มันไม่ตาย
เอาพี่น้อง สั่งทุกตัวครับ มันต้องสั่งทุกตัวครับพี่น้องก่อนขึ้นรถครับพี่น้อง
แค่นี้
เพื่อความชัวร์นะครับเนาะ
มันก็รู้ว่ามีหมองคุณเห็นเมื่อกี้เอ้าเขาขึ้นมาว่ากูบอก
เอาดังมากกว่า
มันบ่ค่อยเห็น บอกเขาว่ามันเป็นปาก ถึงเนาะ เลยบอก
ไปมาเร็ว
มันสับ
เร็ว โอ้ยกว้างกว้าง รถ มาเร็วไป
ขึ้นไปเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อเต็มคันรถเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งนี่ มันทับกันอ่ะ ตลาดมันทับกัน
ตัวที่เท่าไหร่อ่ะ ตัวที่เท่าไหร่ละ
ย่างขึ้นไปหัน ก็เสียงย่างที่ผ่านว่ามาไก่
พอมายังเนี่ย
พันไปกว้างกันเลยพันเล็กไปกว้างน่ะเออนะ
เออมันก็ทับกันอ่ะ
ว่าจะเป็นวันคนหนึ่ง ไปละไปไปจอดยังไงเด้มันไม่ทายก้าวขาดิน่ะ เดิน
ใช่คะ
ไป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  เฮ้ย
โอ้ก่อนเฮาจะเอาขึ้นรถเฮาต้องสั่งทุกตัวบ่
ผู้ใดไปคนเข้าเราไปดึงขาดึงงานเข้าเรา
เอาครับพี่น้องนี่ก็เป็นตาสั่งนะครับเนาะสั่งงัวก่อนขึ้นรถครับพี่น้อง
ว่าต้องไปสอดเข้าเด้อบอกเขาจะว่าต้องไปสอดเข้าเนี่ยว่าต้องไปสอดเสียกอ้อมเข้าไหม
ครับพี่น้องเพิ่นกำลังเอา งัวขึ้นรถนะครับเนาะ
จักตัวเหรอ
พ่อ ไปปินมันเป็นผับกันอ่ะ
ฮะ
มันเป็นผับกัน หรือมันแหลกอ่ะ
เอาครับพี่น้อง นี่ก็คือการขึ้นตาสั่งนะครับเนาะ ขึ้นตาสั่งก่อนเราจะเอางัวขึ้นรถนะครับเนาะ แต่ละตัวที่ ได้หลายอันใดนะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็760กิโลกรัมครับพี่น้อง
บอกเขาจะว่าต้องไปสอดเข้าอ้อมตัวโอ้ยว่าต้องไปสอดเข้าอ้อมเด้อ ต้องมันดึงยาก มันหลอกนี้เอา มันหลอกนี้เอา หลอกไป หลอกกันมันหยุดเลยเอาเลย
ยังหากัน
759กิโลกรัมครับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวให้พิมพ์ก่อนให้พิมพ์ก่อน ขณะที่มันยันบ่ออกไงมันบ่
ครับพี่น้องนี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ งออยากจะเปรี้ยวหน่อยนึงครับพี่น้อง
ถึงเลย
คือของนั้นคือไอคน ปกติบ่
แมน
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวผมมาปลูกข้างนอกก่อน
6 3 4
7 3
633
ไปเอาผูนอน
633
อืม
บักดำๆตัวเนี่ยเนาะขึ้นมาเลยเนาะ เอาครับพี่น้องนี่กับบรรยากาศการจับงัวนะครับเนาะเอา
ไปเร็วเร็ว ยัง ยังยังลายไปไป
จับยากน้อยนึงครับพี่น้อง
เดี๋ยวกว้างออกไหมมันยังสิ เฮ้ย
มีตัวอ้วนครับพี่น้องเอาเบิ้งครับพี่น้อง โอ้
เฮ้ย
เอา จับไปขึ้นตะซังครับพี่น้องแล้วก็ขึ้นรถต่อไปครับพี่น้อง
ไปกันไปพร้อมกัน
นี่บรรยากาศการ ก้อนที่จับกะ ตุนเข้าก่อนครับว่าผูกเข้าก่อน มันว่าผูกเข้ามันว่าเอาขึ้นยากนะพี่น้อง
ไปปลูกสวนกันนั่นแหละมันดึงยา เดี๋ยวแต่ไปสวนไปเดี๋ยวแต่ไปห้อยเขาแม่ดึงยากตัว
เอาพ่อ
ไปละ
ไปลูกไป ไปกัดบ่ครับเนี่ย ฮะ
รับได้เด้อรับได้เด้อ
รุ่นน้ำหนักบ่ เพื่อนฟังได้ก่อน
รุ่นน้ำหนัก
เอาที่ไปรุ่นให้เอา พาพี่น้องเอาไปรุ่นน้ำหนักตัวดำนะครับเนาะ ประมาณเท่าไหร่เอาคิดว่า เอาโอเคเดี๋ยวดิ
มาว่าแล้วบางนั่นน่ะ
เอาสิไปเบิ้งให้ไปเบิ้งให้เอา
ไปเอา675เด้อ
เอา675พ่อ เอามาลุ้นกันครับไผที่ถึกเนาะไผไทยถึกเอาพี่น้องเอา675ผมว่า65ลงเด้อ ไปลูกไปไปเร็วไป ไปไปไปพ่อระวังเด้อ เอ้ยเอ้ย เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง หน้าตาสังนะครับเนาะไปลุ้นกันว่า หมกดำนี่มันจะได้จักโลนะครับเนาะ เพิ่นว่าแตะก้อนมันน้อยๆบ่ครับบ่ เอาครับพี่น้องรุ่นน้ำหนักตัวนี้ครับพี่น้อง
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งออกมา
โอ้ ทายผิดทุกคนเลยอันนี้681แล้ว พากันทาย650กว่าฟังหันครับ เอาน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ได้682
682
เอาเลย
ได้6 8เท่าไหร่
82พ่อ82ครับ โอ้
หมดเบิก
ทายผิดหมดเลย บ่ ตัวนี้ดีบ่ดีพ่อเนี่ย
ดี
ดีบ่
683ยังเสียง3ยัง
เอาครับเบิ้งตัวต่อไปครับ ตัวนี้ถ้าพ่อ600บ่
ไม่ผลิตก็หรอก
61โอ้ยแพ้ดำหลายเนาะ615ใกล้เต็มขั้นรถแล้วครับพี่น้อง เหลือตัวพ่อเหลือตัว เหลือ3ตัวเนาะ เอาครับพี่น้อง ชมกันต่อไปครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ผู้ใดมีงัวก็เขามาขายทุ่งนาทองนะครับเนาะเอาพี่น้องครับ เอา3ตัวไทยพ่อเอา
ทะเลอ่ะ
เรียบร้อย <laughs>
ฟืนดังจริงไงดิบ่ฟืนดังมันบ่จูงมันบ่มาเอาแตะหมูหั่น
ตัวไทยป่ะเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่บรรยากาศการขึ้นงัวนะครับเนาะ เพิ่นที่ไปส่งจีนครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ก็ เข้ามาสอบถามได้นะพี่น้องเนาะตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับพี่น้องเนาะ เอาที่ให้เบอร์อีกที่หนึ่งครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจนะครับเนาะเบอร์ก็0810475547ครับพี่น้องเอาตามเบอร์นี้นะครับเด้อผู้ใดสนใจอยากขายงัวหรืออยากเลี้ยงงัวขุนนะครับเนาะ
มองเตะหน่อยดูสิ
เอาครับ
ยังดูไรบินเลยเหรอ